ฮานอยมัดรวม วิ่งรูดฟัน เม็ดเดียวแตก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนเพจของช่อง Monney News นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับทางช่องของ Monney News แชร์หวยเด็ดบอกเลขดังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของหวยฮานอยมัดรวม ประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ ก็จะเป็นแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งนะคะ ฮานอยมัดรวมแม่น้ำหนึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากนะคะ จะเป็นเลขไหนเรามาชมมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นทางช่องต้องขอขอบคุณแนวทางจากแอดแม่น้ำหนึ่งนะคะ ที่แบ่งปันข้อมูล ฮานอยมัดรวม วิ่งรูด สามกับสอง ฟันที่สาม ตัวเจาะเจาะที่ สามสอง สามเจ็ด สองเจ็ด นะคะท่านผู้ชม ตัวกันก็กันที่ หกเจ็ด นะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอฝากตัวเลขของแอดแม่น้ำหนึ่งเก็บไปพิจารณากันด้วยนะคะ ก็ถือว่าตัวฟันเข้าทุกวันเลยนะคะของแอดแม่น้ำหนึ่งเอาละค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ทางช่องต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ